กลมๆการกีฬา
ให้ดูบรรยากาศรอบๆค่ะสวยงามมากโรงเรียนบ้านดอนกลอย
มีแพ้มีชนะ นะครับ เป็นประจำอยู่แล้วนะครับต้องมีแพ้มีชนะนะครับเรื่องกีฬาแต่ว่า
วันนี้
พวกเรา มีน้ำใจเป็นนักกีฬานะครับถือว่า
ติดริมเซติดเซ ติดเซ
สุดยอดของการกีฬานะครับรู้แพ้รู้ชนะ
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศรอบๆอันนี้โรงเรียนบ้านสำราญอยู่ตรงนี้ค่ะ
ในเรื่องไทยนะครับ
เด็กๆก็ไปวิ่งเล่นอยู่ แต่แข่งเสร็จแล
ปีหน้าเอาใหม่นะครับสำหรับข้อเหนือนะครับขอเหนือ
้ว
ขอใต้นะครับปีหน้าเอาใหม่นะครับ
เด็กๆแข่งเสร็จแล้ว
ส่วน ปีหน้าพัฒนาใหม่นะครับส่วนเมืองยโสนะครับเตรียมตัวเพื่อที่จะ
นี่ก็บรรยากาศบรรยากาศบรรยากาศ
แข่งขันในรอบต่อไปนะครับ สำหรับในภาคเช้านะครับ สนามฟุตบอล ก็ขอยุตินะครับเพียงเท่านี้ก่อนในช่วงบ่ายเจอกันใหม่นะครับ เรียนเชิญคณะครูนะครับ คณะครู กรรมการ นะครับร่วมกันรับประทานอาหารนะครับที่
ชมบรรยากาศพี่เพื่อนจ้ะ
โรงอาหารนะครับ เริ่มแข่งขันช่วงบ่ายโมงตรงใช่ไหมครับ
มีเรือหาปลาด้วย
บ่ายโมงตรงเนาะ
ก็เป็นวิถีบ้านๆ